สวัสดีค่ะน้องๆว่าที่ ผู้ประกอบการ ตัดเย็บผ้าปิดจมูกนะคะวันนี้อาจารย์นพวรรณจากโรงเรียนสอนตัดเสื้อนพวรรณจะ มาสอนวิธีการทำ pattern แล้วก็การตัดเย็บผ้าปิดจมูก นะอันนี้ชนิดจีบแล้วก็ อันนี้ไม่มีจีบนะคะทุกชิ้นจะป้องกัน ป้องกันเชื้อโรคได้ดีทั้งหมดนะคะเรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะคะเดี๋ยวครูจะสอน pattern ให้ค่ะ เราจะทำแบบที่หนึ่งกันก่อนนะคะแบบที่หนึ่งเอาชนิดมีสี่จีบ เราจะวัด เอ่อ เราใช้กระดาษ ทำ pattern ก่อนนะคะขนาดความกว้างสิบแปดเซน สิบแปดเซน ความยาวสามสิบเซน ความยาวนะคะสามสิบเซน ตัด ตัดออกนะคะอันนี้เราก็เผื่อเย็บไปแล้วเรียบร้อย ตัดออกก็ใช้กรรไกร ตัดกระดาษนะคะอย่าใช้กรรไกรตัดผ้านะ ไม้บรรทัดฉีก กดไม้บรรทัดให้แน่นแล้วฉีกกระดาษออก เราก็จะได้แผ่น pattern พับแบ่งครึ่ง ก็จะได้ชิ้นอย่างนี้ แบ่งครึ่งแล้ว อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้น เราก็จะหาส่วนในการเย็บขนาดหนึ่งตีนผี เย็บช่อง ก็จะเว้นไว้ประมาณห้าเซนหรือสองนิ้ว หาช่อง แล้วก็หาช่องจีบการจับจีบช่องที่หนึ่งจากริมผ้ามา สาม สองจุดห้า ช่องที่สองก็คือจะเป็นจีบสองเซน ช่องต่อมาก็จะเป็นช่วงห่างของจีบ หนึ่งจุดห้า ช่องต่อมาก็จะสองเซน หนึ่งจุดห้า สองเซนนะ เราก็จะได้จีบ นี่คือจีบที่หนึ่ง จีบที่สอง ความห่าง จีบที่สาม ต่อจากนี้จะเป็นเรื่องของกระบวนการเย็บกระบวนการเย็บก็จะจับจีบ สมมติจะนี่คือผ้า จีบที่หนึ่งเย็บ จีบที่สองเย็บ จีบที่สามเย็บตรงนี้ก็จะห่างเหลือกัน เก้าเซนสุดที่จะอยู่ที่ประมาณเก้าเซนนะคะจะพอดีกันกับรูปหน้านะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันวิธีการตัดเราก็จะ mark mark เดี๋ยวไปดูวิธีการเย็บนะคะ มาจะเป็นวิธีวางผ้านะเราก๊อปใส่กระดาษแข็งไว้ก่อนนะฮะ แล้วขีด หรือวาง แบบนี้ ถ้ามีชิ้นเดียวก็ตัดได้เลยทีนี้ถ้ามีเราต้องการหลายๆชิ้น ก็คำนวณดูผ้า พับ ตามที่ผ้ามีส่วนเรื่องการเลือกการใช้ผ้าเนี่ยให้ใช้เป็นผ้า cotton cotton มัสลิน สาลูนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า ผ้าที่พูดถึงไม่มีหาไม่ได้หรือได้แต่แพงมากเราก็ใช้ผ้า ตัดเสื้อหรือผ้าอ่า หรือเสื้อยืดที่เรามีอยู่แล้วเชื่อว่าทุกบ้านก็คงมีใช้เสื้อยืดผ้าตัดเสื้อยืดที่ยังสะอาดยังใช้ได้อยู่นะ เอามาตัดได้นะคะอันนี้นี่คือเราวาง mark ไว้เรียบร้อยละ ตัดผ้าชิ้นนี้ประมาณ รวมรวมแล้วประมาณครึ่งหลานะ เพราะว่าหน้ากว้างจริงมันจะกว้างมากกว่านี้แต่เศษผ้าเรามีเท่านี้แล้วก็มารวมครับ นี้ตัดได้ถึงแปดชิ้น
โอ้ทีเดียวแปดชิ้น
ทีเดียวแปดชิ้น อันนี้สำหรับผ้าหน้าหกสิบ หน้าหกสิบนิ้ว สมมติว่าเราตัดรอบแล้วเรียบร้อยนะเราก็มาแตก ด้านนี้หาริมเพื่อจับจีบนะคะเพื่อจับจีบ จีบที่หนึ่ง ต่อไปก็จะไปสู่กระบวนการเย็บ ครูก็ทำแบบไวๆนะกลัวว่า เวลาจะไม่พอในคลิปวิดีโอนะคะ กระบวนการเย็บก็เดี๋ยวจะดูกันต่อไปก็เราก็จะติดยางติดยางเสร็จแล้วก็เย็บรอบ แล้วจับจีบนะเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ วิธีเย็บผ้าปิดจมูกชนิดที่สองตอนนี้จะเป็นสามจีบเดี๋ยวต่อไปจะทำเป็นสี่จีบนะคะขั้นตอน เรื่องมือเรื่องมือนะคะพับผ้าแบ่งครึ่ง ติดยาง เย็บเลยมาเลยนะ พับผ้าแบ่งครึ่งเย็บกลับ ย้ำให้แน่น เย็บกลับ มาถึงอีกหนึ่งมุม ย้ำให้แน่น แล้วเย็บต่อมาเว้นช่องไว้ เพื่อกลับจากด้านในออกมาข้างนอกประมาณห้าเซนหรือว่าสองนิ้ว เกลี่ยยางให้ดีดูให้ดีอย่าให้ยางทับกันเวลาเย็บ ตัดยางเปิดช่อง กลับด้านในออกมาข้างนอก เราก็จะเห็นเส้นยางที่ล็อกไว้ จัดระเบียบให้เรียบร้อยหรืออาจจะรีดใช้เตารีดรีดก็ได้นะคะ จัดยาง ดูตรวจเช็ค เย็บรอบจับพร้อมจับจีบไปด้วย จีบแรก ห่างจากริมผ้ามา สองเซนครึ่งจับจีบ ซ้อนเข้าไปหนึ่งเซนก็คือเว้นช่องไว้สองเซน จีบที่สองห่างเซนครึ่ง จับจีบที่เว้นช่องไว้สองเซน เข้าไปหากัน จีบต่อมาทำเช่นเดียวกันที่เว้นช่องไว้สองเซน จับเข้าหากัน เย็บคิ้วรอบๆ พร้อมปิดช่องที่เว้นไว้ เสร็จแล้ววิธีการเย็บ จะรีดด้วยมือหรือรีดด้วยเตารีด ก็ได้นะคะ ความกว้าง ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณเก้าเซน ถ้าเป็นนิ้วก็สามนิ้วครึ่งนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้ว ทดสอบ